หลังจากพายุ หิมะน้ำแข็งถล่มทลายหนาวเย็นไปตามๆกันเนาะค่ะ วันนี้ก็ลมแรงมากเดี๋ยวแม่บ้านจะพาน้องณลินไปเดิน ห้างเดินช้อปปิ้งเนาะค่ะ อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี เพราะว่า นี่แหละค่ะ พายุหิมะน้ำแข็งนี่แหละค่ะทำให้อินเทอร์เน็ตขาดหายเป็น ระยะเป็นระยะเป็นช่วงๆเนาะค่ะลมก็แรงค่ะวันนี้ โอ้ยหนาวเย็นไป ตามๆกันค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยหิมะน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันหยุดของพ่อบ้านและน้องณลิน ก็เลยพาน้องณลินมาช้อปปิ้งที่ mall Sephora นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะและ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ นะคะ ไปเข้าไปด้านในกันเลย ดูน้ำแข็ง โรยเกลือ โรยเกลือนะคะเพื่อนๆค่ะ พอเดินเข้ามาถึงข้างในนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนค่ะ เสียงเพลงดังกระหึ่มเช่นเคยค่ะ แม่ปางก็เลย เอาเสียงแม่ปางเข้ามาทีหลังเอานะคะ ขึ้น บันไดเลื่อน ไป หาเลือกจับจ่ายอ่ะกระเป๋าก็สวย โอ้ย ของโคตร นี่คืออ่า Macy's นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ แม่บ้านจะไป Sephora แล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม เนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ก่อน โอ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ off ค่ะ วันนี้เพราะว่าวัน President Day เนาะ เสื้อผ้าดูค่ะ บ่ใครสวย อือหือ นี่ มีอะไรถูกใจแม่ปางบ่น้อนี่เนาะ กางเกงยีน อ๋อ ดูดูค่ะ สวยบ่กางเกงยีน ลายเสือ ว้าว ราคาดีดีทั้งนั้นเลยเสื้อผ้าวันนี้เนาะ เพราะว่าวันหน้าหยุด President Day ของก็จะลดราคากันห่ำกระหึ่มนะคะ ดูเนี่ยค่ะ มันจับตาจ้องมานานแล้วเสื้อลายนี่แต่ว่ายังทันได้ถูกใจสักทีค่ะ ได้แต่มองได้แต่จ้องแต่ยังทันได้ถูกใจ เนี่ยก็เซตนี้ก็สวยค่ะ เป็นเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปลองว่า จะถูกใจบ่ อืม เดินมาโซนนี้ โอ้ย เนี่ย ดูดูดูเนี่ยค่ะ โอ้ย แม่บ้านก็จับภาพบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเนาะ โชว์ให้เพื่อนๆดูก็ได้ คนเดินช็อปก็เยอะนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงบ่อยากให้ติดคนค่ะ คนอื่นเขาน่ะนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เอาเฉพาะครอบครัวของเราค่ะ อ๋อ ชุดของเด็กน่ารักมากเลย แต่ณลินบ่ชอบใส่นะคะ ช่วงนี้ ณลินบ่ใส่กระโปรงเลยค่ะ ช่วงเนี้ย แม่บ้านก็อยากให้ใส่เหมือนแต่ก่อน แต่น้องบ่ใส่ค่ะ ขนาดหน้าหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ค่ะ ใส่แต่แจ็คเก็ตเวลาออกไปข้างนอก ใส่แต่ทีเชิ้ตตลอดเลย เสื้อแขนสั้นตลอด ณลินบ่ค่อยหนาว พอได้แล้วก็เอามาลองค่ะ ชุดนี้ โอ้ย ดูดูแล้วบ่ถูกใจเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขายาว บ้านหาเสื้อผ้าใส่ยากยาก ความสูงบ่ค่อยได้ทางอเมริกาเนี่ย ซื้อมาทีไรละขายาวตลอดเลยค่ะ ส่วนน้องณลินค่ะ นี่ณลินเนี่ยขายาวใส่อะไรก็สวย พอนางขายาวหาซื้อกางเกงนี่ใส่บ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าสั้น เดินออกมาแล้วก็ป่ะค่ะ เดี๋ยวไปร้านเซฟโฟล่ากันค่ะ น้องณลินอยากไปดูของสวยๆงามๆ เดินออกจาก เอช แอนด์ เอ็ม ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะเดินไปเซฟโฟล่า บ้านอยากดูน้ำหอมด้วยค่ะ ว่าจะมีน้ำหอมกลิ่นไหนถูกใจมั่ง เนี่ยแม่บ้านเล็งๆไว้อยู่ มีหมายปองไว้แล้ว แต่ยังทันได้ตัดสินใจค่ะ หมายปองไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาตัวไหนดี เครื่องสำอางก็เยอะเยอะ แต่แม่บ้านแต่งบ่เป็นค่ะ แต่งแล้วบ่ค่อยเข้ากับหน้าตัวเองค่ะ เบ้าหน้าตัวเองบ่ค่อยงาม แต่งหยังก็บ่งาม แฮ่งแต่ไปใหญ่ค่ะ น้องณลินดูเนี่ยค่ะ น้องณลินจะดูลิปกลอส ลิปมันประมาณเนี้ย เดินไปเดินมาสักพักแล้วมาดูนี่กันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สีสันนี่ อื้อหือ สวยมากเนาะค่ะเนาะ แต่ละ แต่ละสีนี่ อื้อหือ ออกมาได้สวยงามมากค่ะ สวยอีหลีค่ะ เนี่ยแม่บ้านอยากให้ดูลิปเนี่ยค่ะ กับเนี่ยเซตเนี่ย เนี่ย เนี่ย สวยมากค่ะ งามแม่นบ่ค่ะ ได้แล้วก็พากันออกจากห้างออกจากมอลล์กันเลยค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เดินตามหลังกันต้องน้อยต้องน้อยล่ะค่ะ สามพ่อแม่ลูกคือเก่าค่ะ ไปไหนมาไหนเราไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าแม่บ้านชอบไปด้วยกันค่ะ กว่าจะออกไปที่จอดรถได้นะคะ ก็ต้องผ่านโซนเนี่ยค่ะ ผ่านโซนอ่า Macy's ค่ะ โอ้ย โซนน้ำหอมนะคะ คลินิกแล้วก็ อืม คลินิก อืม น้ำหอม โซนน้ำหอมเดินผ่านนี่หอมกุ้ยเลย หอมบางอย่างคัก หอมอีหลี หอมอีหลอ หอมคัก หอมแน่ นี่โซนอ่าเมคอัพนะคะ ของ อ่ะ ไป ออกจากนี่กันแล้วค่ะ ออกจากห้างกันแล้ว เจอกันที่บ้านเนาะ เพื่อนๆที่รักค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ดูก้อนเมฆสวยงามมากเลยก้อนเมฆ ดูค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ หนาวเย็นไปตามๆกันเลยค่ะ เพราะว่าเมือง อ่า โนแฟร์ฟิลด์ แล้วก็เมือง อ่า แดมเบอรี่นะคะ ดูค่ะ คือน้ำแข็งนี่ใสเป็นตาแมวเลยค่ะ เดินนี่เล่นสไลด์ม่วนคักเลยค่ะ แข็งปักเลยนะคะ น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าหิมะตกลงมาแล้วก็ฝนตกตามลงมา เพิ่นก็เลยแพ็กกลายเป็นน้ำแข็ง อากาศหนาวเย็น เย็น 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 แล้วก็จะเป็นน้ำแข็งประมาณเนี้ยค่ะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support ให้แม่ปางและน้องณลินนะคะ บ๊ายบาย